ไปยัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลาวาชาแนล วันนี้ กระบวนการสี่ขาเมียวเมียว
ไปทำอะไรมาคะวันนี้
ไปเจอต้นเขาเรียกว่ากัญชาแมวแล้วมั้ง เนี่ยเนี่ยเนี่ยถอนมา ถอนมาจะเอาไปให้แมวเล่นนะครับ นี่ถอนมาทั้งรากเลย ถอนมาทั้งรากทั้งต้นทั้งใบเลย
เขาเรียกว่าต้นอะไรอ่ะ
กัญชาแมว
ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมเห็นเห็น
ลองดู
คุณป้าตรงนั้นเขาเรียกหญ้าแมว
หญ้าแมวนั่นแหละกัญชาแมวอย่างเดียวกันละมั้ง
เหรอ
เราจะเอาไปให้แมวของเราเล่นกัน แมวเรามีเจ็ดตัว ดูนะครับว่า จะเป็นยังไงกันบ้าง ไป เดี๋ยวไปดูกันเลย
วันนี้ช่วงอะไรคะ
วันนี้ช่วงกระบวนการตีขา เหมียวเหมียวเหมียวไม่ได้
โอเค
โอเคไปดูกัน อ่า ตอนนี้เรา มาถึง หลังบ้านหลังแมวแล้วดูซิจะมีตัวไหนสนใจบ้าง มีตัวไหนสนใจไหมตัวไหนสนใจไหม แซลลี่ใส่ ใส่เรดาร์อยู่นะครับ เพราะหูยังไม่หาย นี่ตัวไหนชอบบ้างตัวไหนชอบไหม ชอบไหมชอบไหม ชอบไหมชอบไหมอุ้ยชอบชอบชอบ ดมอย่าลมลุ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 มเอาไปเลยทั้งต้นเลยลูกไปเลย เอาไปเลยทั้งต้นเลย ดูที่แมวชอบไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตรงไหน อ้าว ก็ตังไม่มา ไม่มาด้วย ตอนนี้ ที่เหลือนี่เข้ามาดมใหญ่นะครับ กำลัง ตั้งแก๊งมั่วสุม ดูกันว่า ชอบกันไหม อืมชอบชอบชอบเริ่มแล้วเริ่มแล้ว แซลลี่แซลลี่เขา ใส่คอล่าอยู่ สงสัยเล่นไม่ จะเมาไม่ค่อยถนัด เพราะว่าแซลลี่ไปผ่าหูมานะครับ ตัวอื่นก็กำลังเสพกันใหญ่เลย มาดูกันว่าชอบกันขนาดไหน ชอบกันไหมเนี่ยชอบกันไหมเนี่ย อืม ส่วนใหญ่ไปดมตรงรากกันนะครับ ไปดมตรงรากกัน มี มีแกลลี่นี่มาดมตรงใบ มาชอบตรงรากกัน ลำต้นก็โอเค เราไม่รู้เขาชอบตัวไหนนะครับก็เลยเอามาถอนมาทั้งรากทั้งโคน เอามาให้เขา เอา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  เขาตังเห็นอยากด้วยแต่เขายังไม่ค่อยสนิทกับ หกตัวนี้นะครับอ่า แฟรงค์ดึงออกมาแยกต่างหากมาต้นหนึ่ง แกลลี่ไม่เอาเหรอลูก เอากินแล้วกินแล้วกินได้ไหมนะ แซลลี่ แซลลี่กินรากแล้ว เราเห็นใบนะครับ ใบของ ของต้นหญ้าแมวนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นใบๆอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีเห็นที่แรกนึกว่าเป็นใบเป็นใบกะเพราแต่ไม่ใช่นะครับ เป็นต้นหญ้าแมว โอ้โหโอ้โหโอ้ย แซลลี่งับรากไปละกินราก ตัวอื่นๆก็ดมกันนะครับ ดมกันดมกัน แกลลี่ไม่ยุ่งอะไรกับกล้องลูก อ้าวไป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  สนใจกันนิดหน่อย นานๆมีอะไรมาให้เล่นทีนึง อันนี้ไปเจออยู่ที่ข้างทางนะครับ ก็เลยไปถอนมาให้ ชอบกันชอบกันใหญ่เลย ผมเข่งให้เขาตังค์ด้วยสิลูก เขาตังเขามาดมรากแล้วเขาเขาตังมาแล้ว เขาตังมาแล้ว อ้าวเข้าห้องน้ำไปแล้ว มาดูกัน ที่แฟรงก์ก่อนแฟรงก์ แฟรงก์กำลังเสพใบ แซลลี่แซลลี่ทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะติดคอล่าอยู่ น้ำเข่ง น้ำเข่งไม่สนใจแล้วเหรอลูก อ่าดูตัวตัวนี้ตัวที่สนใจเหลืออยู่สองตัวนะครับสามตัว จะมีแฟรงก์กับวิเวียน แฟรงก์กับวิเวียนแล้วก็แซลลี่แซลลี่ที่ทำอะไรไม่ค่อยได้ ติดจานเรดาร์อยู่ ติดจานดาวเทียมอยู่ วิเวียนเริ่มน้อยแล้วครับเริ่มน้อยแล้ว เอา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 แฟรงก์ก็น้อยเหมือนกัน เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ต้นหญ้าแมว เขาเรียกว่าต้นหญ้าแมวหรือว่ากัญชาแมว ก็ไม่แน่ใจนะครับ อ้าว สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ชอบคลิปแบบนี้นะครับเกี่ยวกับแมวๆของเราก็กดติดตามไว้นะครับกด subscribe กดไลค์ให้กับช่องของเราด้วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่า See First See First นะครับให้กับช่องลาวาชาแนลของเราด้วยเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ อ่ากินกินรากแล้ว อันนี้ก่อนเราเอามาเราทำการล้างล้างรากที่มันเปื้อนดินอยู่นะครับ เราล้างเราล้างรากออก ล้างรากออกหมดแล้ว เราล้างดินออกออกจากรากหมดแล้วนะครับ จะประมาณนี้ มี มีแฟงน้อยอยู่ตัวเดียว